สวัสดีค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องการจะประสบความสำเร็จในระบบ TSW ของเรานะคะ นี่คืออีกหนึ่งระบบที่คุณไม่เลือกใช้ไม่ได้ ระบบนี้นะคะคืออะไร มันคืองานอีเวนต์ของเรานั่นเองนะคะที่กำลังจะจัดขึ้นนะในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เมษายนปีนี้นะคะ เมษายนปีนี้นะ นั่นคืองาน Anniversary ครบ หนึ่ง ปีของ Teacher สิตานั่นเองนะคะทำไมวันนี้เพอถึงบอกว่าให้คุณเนี่ยใช้ระบบนี้ก่อนอื่นเลยนะ คุณนำพาตัวคุณเองเนี่ยเข้างานงานนี้ให้ได้ก่อน เพราะอะไร เพราะอะไรที่งานงานนี้ทำไมถึงจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ เพราะอะไร เพราะว่าในงานงานนี้นะ คุณสังเกตไหมว่า การที่คนหนึ่งคนนะคะจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่มีพลังงานสูงถูกต้องไหมพลังงานสูง นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณมีพลังงานต่ำเนี่ยแทบจะมีโอกาสน้อยมากเลยที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ในชีวิต และวันนี้ค่ะแน่นอนว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้เรียนรู้กับครูสิตาอยู่แล้วถูกต้องไหมคะซึ่งทุกๆวันเนี่ยคุณเรียนรู้ผ่านหน้าไลฟ์สดผ่าน Facebook นะคุณเชื่อไหมว่าการที่คุณรับพลังผ่านหน้าไลฟ์สดผ่าน Facebook เนี่ยคุณคิดว่าคุณได้รับพลังงานสูงแล้วเวลาคุณอยู่บ้านนั่งดูหน้าจอคุณอาจจะวีดไว้กระตู้วูอยู่คนเดียวแต่มันเจ๋งมากกว่ากันเยอะถ้าวันนี้คุณได้มา coaching ตัวเป็นๆกับครูสิตาในงานอีเวนต์งานนี้รวมทั้งมีคนพลังงานสูงนับพันคนเนี่ยอยู่ในงานร่วมกันกับคุณด้วยคุณนึกภาพออกไหมว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งว่าเฮ้ยฉันอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอะ ฉันอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอะและฉันอยากจะมีพลังงานสูงแต่ฉันไม่กล้าบ้าถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่เฮ้ยยังรู้สึกว่าฉันยังบ้าได้ไม่สุดฉันยังมีพลังได้ไม่สุดมาปลุกพลังด้วยกันในงานนี้สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อคุณเข้างานอีเวนต์นี้พาตัวเองเข้ามาก่อนข้อแรกก่อนเลยสิ่งที่คุณจะได้รับคือ coaching ตัวเป็นๆจากครูสิตาหัวข้ออะไรหัวข้อประกาศศักดาว่าข้ายิ่งใหญ่มาก มันเจ๋งยังไงรู้ป่ะแค่ฟังหัวข้อก็ขนลุกแล้วประกาศศักดาว่าข้ายิ่งใหญ่มากสิ่งที่ครูสิตาจะ coaching คือ คุณจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร คุณจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ได้ยังไงบางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยอยู่ที่บ้านเนี่ยฉันคิดว่าเฮ้ยเนี่ยคือศักยภาพที่สูงสุดของฉันแล้วแต่คุณเชื่อไหมว่าคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิดเยอะมากกว่าที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้เยอะคุณเข้ามางานนี้ปุ๊บเหมือนคุณเข้าคอนเสิร์ตอะ เมื่อคุณไปคอนเสิร์ตพี่ตูนบอดี้สแลมคุณจะสังเกตว่าทุกคนเขาเต้นกันหมดคุณจะนั่งอยู่เฉยๆไม่มีพลังงานก็ไม่ได้จริงไหมดังนั้นเข้ามาอยู่ในบรรยากาศร่วมกันกับเรามายิ่งใหญ่ร่วมกันกับเราถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นได้มากกว่านี้ฉันยังมีพลังงานได้มากกว่านี้มาระเบิดไปพลังงานไปพร้อมๆพร้อมๆกันกับเราในงาน อีเวนต์งานนี้นะซึ่งแน่นอนค่ะคุณจะเปลี่ยนชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงเลยพาตัวคุณเข้ามาก่อนใช้ระบบนี้ของเราถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ฉันต้องการมากพอมางานนี้เข้าร่วมงานนี้ด้วยกันงานนี้จะพลิกชีวิตของคุณไปตลอดกาลนี่คือข้อแรกที่คุณจะได้รับจากการมางานอีเวนต์นะระบบของเราข้อนี้นะข้อสองสิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไรเรามีของแถมให้เรามีของแถมให้นะมีอะไรบ้างหนึ่งคือเทียนมงคลมั่งคั่งเป็นของแจกภายในงานนะนั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ยคุณจะมีเทียนมงคลมั่งคั่งหนึ่งอันที่คุณสามารถไปจุดเขาเขาเหมือนใครเขาเหมือนจินนี่ของคุณเขาเหมือนเหมือนเป็นจินนี่อะตะเกียงถูมาจากตะเกียงอะจินนี่ยักษ์เคยเห็นไหม คุณจุดเขาแล้วคุณพูดกับเขาในสิ่งที่เป็นบวกๆทุกวันคุณพูดในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกวันเขาเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทางกับคุณที่เขาพร้อมที่จะดลบันดาลทุกสิ่งให้คุณคุณจุดปุ๊บคุณพูดในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณพูดแต่สิ่งดีๆคุณพูดแต่สิ่งบวกๆเรื่องลบๆไม่ต้องพูดกับเขาโอเคไหมเพราะเขาจะไม่เข้าใจว่าคุณต้องการสื่ออะไรถ้าคุณสื่อเรื่องลบๆเดี๋ยวเขาเข้าใจว่าเฮ้ยฉันต้องการคุณต้องการสิ่งนี้เหรอเดี๋ยวฉันดลบันดาลให้ไม่เอาพูดแต่เรื่องบวกอย่างเดียวต้องการอะไรปรารถนาสิ่งใดอยากได้สิ่งไหนพูดกับเขาพูดเรื่องบวกๆกับเขาและคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนเพราะในเทียนอันนี้นะ เราอัดแน่นมากเรื่องพลังงานของความมงคลนอกจากฟังก์ชันการใช้งานที่ดีแล้วที่เป็นเทียนที่มีจุดปุ๊บมีกลิ่นหอมเป็น Essential Oil หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยเรื่องสุขภาพคุณด้วยนะคะรวมทั้งตัวเนื้อเทียนสามารถที่จะเฮ้ยเอามาทาปุ๊บแล้วอุ้ยผิวของคุณเนี่ยก็จะที่ที่เคยหยาบกร้านที่เคยด้านๆทาข้อศอกทามืออะไรพวกเนี้ยที่เคยหยาบกร้านเคยแห้งๆเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะรวมทั้งความมงคลที่มาพูดถึงเมื่อกี้มีพฤกษามงคลเนี่ยประมาณ แปดถึงเก้า ชนิดด้วยกันนะคะรวมทั้งมีว่านมหาหงส์ว่านสาวหลงนะที่จะช่วยให้คุณเนี่ยได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณปรารถนาโอเคไหมนอกจากตัวนี้ไม่พอคุณยังได้ ยู เอส บี นะคะ ยู เอส บี เป็นของแถมอีกที่เอาไว้โปรแกรมเจ็ดโปรแกรมจิตนะ ยู เอส บี จะเป็นนามบัตรนะคะที่เป็นคล้ายๆกับเป็นของชำร่วย <laughs> ไม่ใช่ของชำร่วยงานงานแต่งงานนะเป็นของเขาเรียกว่าเป็นของอะไรอ่ะเป็นของกิฟต์อ่ะเป็นเป็นของขวัญที่ให้ในงานนะคะที่มีจำกัดนะที่แจกภายในงานนี้เท่านั้นงานอื่นคุณจะไม่สามารถไปเอา ยู เอส บี อันนี้ได้อีก ยู เอส บี อันนี้จะมีรูปร่างเป็นนามบัตรนะคะที่เขียนว่าเป็นงานงาน Anniversary Teacher สิตานะจ๊ะซึ่งตัวนามบัตรตัวนี้เนี่ยคุณสามารถพกไปที่ไหนก็ได้และคุณมันจะเปิดออกมาปุ๊บแง้มมันจะกลายเป็น ยู เอส บี คุณเอาไปเสียบที่ไหนก็ได้มีไฟล์ทั้งหมดเก้าไฟล์เสียงเก้าไฟล์เสียงนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งฟังก่อนนอนฟังสิ่งบวกๆทุกวันล้างพลังงานด้านลบที่คุณฟังมาทั้งวันบางทีคุณไปทำงานปุ๊บคุณเจอเพื่อนหรือใครก็ตามแต่ที่นั่งขายของหรือทำอะไรอยู่ข้างๆคุณเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเจอคนอื่นอยู่นะ เออเขาอาจจะมีพูดแบบว่าหุ้ยเศรษฐกิจช่วงนี้เนี่ยไม่ดีเลยเฮ้ยของขายไม่ได้เลยเฮ้ยฉันไม่มีตังค์เลยว่ะเฮ้ยหายืมเงินใครก็ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่คุณอาจจะฟังครูสิตามาอยู่แล้ว แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณต้องไม่ฟังเรื่องราวเหล่านี้ แต่มันห้ามการฟังไม่ได้ เมื่อเมื่อคุณได้รับข่าวสารแบบนี้เข้ามาเนี่ย บางทีจิตใต้สำนึกเขาจดจำไว้ คุณเคลียร์สิ่งลบๆพวกนี้ออกไปด้วย ตัว ยู เอส บี อันนี้นะคะ ฟังก่อนนอนทุกคืน คุณเชื่อไหมว่าชีวิตด้านการเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นเป็นทวีคูณเลย เพราะว่าเพอเคยทำมาแล้ว เมื่อก่อนนั้นเนี่ยค่ะเพอเคยฟังโปรแกรมเหมือนกับเป็นคล้ายๆโปรแกรมจิตเรื่องของการการเงินเนี่ย ฟังทุกคืนก่อนนอน มันซึมซับมันซึมซับปุ๊บเราจะเห็นแต่สิ่งที่เป็นบวกบวกเราจะเห็นแต่เรื่องที่เป็นบวกบวกเราจะเห็นโอกาสทุกอย่างในชีวิตของเรา และชีวิตเราจะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติถ้าคุณฟังไฟล์เสียงนี้ทุกวันมีทั้งหมดเก้าไฟล์เสียง นี่คือของแถมที่เราให้คุณในงานนะคะสามมีอะไรอีกในงานนี้มีความเจ๋งมากตรงที่ว่าเราแจกของรางวัลมูลค่านับล้านบาท นั่นหมายความว่าคุณมีบัตรปุ๊บคุณเข้างานปุ๊บคุณอาจจะได้ของรางวัลที่เป็นรางวัลใหญ่ของเราก็ได้มูลค่านับล้าน โอเคไหมดังนั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาในระบบของเรา และคุณคิดจะจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเอง หนึ่งพาตัวคุณเข้าระบบก่อน พาตัวคุณเข้าระบบก่อน และถ้าวันนี้นะคะ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณ มีทีมงาน คุณคิดดูนะหนึ่งคนอย่างคุณเนี่ยที่เข้าไปในงานปุ๊บแล้วคุณสามารถที่จะระเบิดพลัง คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ จะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถนำพาทีมงานของคุณเข้าไปในงานได้อีกสิบคน คุณแทบไม่ต้องทำงานอะไรเลยนะ นี่คือการให้ระบบทำงานแทนคุณ คุณไม่ต้องไปนั่งโอ้โห motivate ทีม คุณไม่ต้องไปนั่งคุยกับทีมงาน คุณไม่ต้องไปนั่งสอนทีมงาน เพราะระบบทำงานทุกอย่างแทนคุณ สอนงานทีมงานทุกอย่างแทนคุณ ให้เห็นภาพใหญ่ร่วมร่วมกันกับคุณ คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย คุณแค่พาทีมงานคุณเข้างานนี้ปุ๊บทุกอย่างจบเลย โอเคไหมนี่คือการทำงานฉลาด และนี่คือการทำงานที่ง่ายที่สุด วันนี้นะคะ โอกาสสำหรับคุณนะ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็น VIP ในระบบของเรา ดังนั้นคุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ เพราะตอนนี้เนี่ย ณ เวลานี้เดือนกุมภาพันธ์บัตรของเราเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทแล้วในในบัตรบัตรตัวบัตรเข้างานนี้นะคะ แต่ ในเดือนถัดไปเนี่ยในเดือนเดี๋ยวนะ กุมภามีนาเมษาถูกไหม ช่วงเดือนหลังจากกุมภาเป็นต้นไปเนี่ยตัวบัตรเนี่ยจะขึ้นราคาแล้วเป็น ห้าพันเก้าร้อย บาท และถ้าเกิดใครไปซื้อหน้างานจะซื้ออยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ทันไหมดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะนี่คือโปรโมชั่นของ VIP ฟังดีๆนะ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้คุณมีเวลาตัดสินใจ ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณสามารถทยอยซื้อบัตรได้ คุณสามารถทยอยซื้อบัตรได้โอเคไหมคุณมีโควต้าทั้งหมดสิบใบด้วยกัน แล้วแต่คุณเลย คุณจะซื้อเพื่อพาตัวคุณเองเข้าไปคนเดียวก็ได้ หรือคุณจะซื้อบัตรเอาไว้สิบใบ คุณมีโควต้าแค่สิบใบนะ คุณซื้อเกินสิบใบไม่ได้ ในราคาใบละ สองพันหกร้อย บาท จากราคาที่ขายอยู่กันตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครไปติดต่อซื้อที่หน้าหน้า ไลน์ แอดของเราเนี่ย จะซื้ออยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท และไม่ได้ของแถมด้วย แต่วันนี้เนี่ย คุณเป็น VIP คุณมีสิทธิพิเศษ คุณสามารถได้ในราคา สองพันหกร้อย บาท มีโควต้า สิบ ใบ คุณจะซื้อ สิบ ใบก่อนก็ได้ แล้วพอหมดกุมภาพันธ์ปุ๊บ หลังจากนั้นคุณมีทีมงานเข้ามาช่วงเดือนมีนาคม คุณสามารถเอาบัตรเนี่ยขายให้ทีมงานของคุณได้ โอเคไหมคุณสามารถเอาบัตรให้ทีมขายให้ทีมงานของคุณได้ แล้วแต่คุณจะขายเป็นราคาราคาตามที่เราขายก็ได้ หรือคุณจะขายในราคา ที่มันพิเศษก็ได้นะคะ แต่โปรนี้คลิปนี้คุณจะไม่เห็นมันอีกเลยหลังจากเดือนกุมภาพันธ์แล้ว โอเคไหมคะ ดังนั้นคุณมีเวลาที่จะตัดสินใจประสบความสำเร็จตั้งแต่วันนี้ที่คุณได้เห็นคลิปนี้นะคะ ดังนั้นคนฉลาดทำงานง่าย คนฉลาดทำงานน้อยกว่า แต่ได้ผลลัพธ์ที่มากกว่า ตัดสินใจใช้ระบบของเรานะคะ พาคนเข้างานมากที่สุดเพื่อผลลัพธ์ของตัวคุณเอง แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีทุกคน บ๊ายบายจ้า